เรามาเฝ้าระวังในเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างนะคะ โดยเฉพาะอีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงตอนนี้ ทราบข้อมูลเบื้องต้นว่าฝนได้ตกหนักมาตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ที่พัทลุงก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะคะ จังหวัดพัทลุงค่ะได้ออกประกาศเตือนรับมือน้ำท่วมฉับพลันเฝ้าระวังน้ำหลากดินโคลนถล่มในพื้นที่เสี่ยงอย่างต่อเนื่องค่ะ ทางด้านปภ.จังหวัดเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของพัทลุงอย่างเต็มที่ค่ะ พื้นที่จังหวัดพัทลุงเกิดฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แล้วก็บางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอริมภูเขาบรรทัด อย่างเช่นอำเภอกงหราอำเภอตะโหมดอำเภอศรีนครินทร์อำเภอศรีบรรพตฝนตกเป็นช่วงๆค่ะ ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากลงสู่ลำคลองสายต่างๆ อย่างต่อเนื่อง และมีปริมาณสูงขึ้น อีกทั้งบนภูเขาดังกล่าวตลอดแนวในพื้นที่เสี่ยงมีปริมาณฝนสะสมเป็นจำนวนมากด้วยค่ะ
ครับดังนั้นจังหวัดพัทลุงจึงออกประกาศเตือนภัยรับมือน้ำท่วมฉับพลันและเฝ้าระวังน้ำหลากดินถล่มในพื้นที่เสี่ยงนะครับซึ่งสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพัทลุงเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มโดยเฉพาะเรือท้องแบนในระหว่างวันที่ 4-6 พฤศจิกายนนี้นะครับตามที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางได้ติดตามสถานการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าช่วงวันที่ 4-5 พฤศจิกายน 2565 นะครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักบางพื้นที่ครับ
ค่ะซึ่งทางจังหวัดพัทลุงนะคะได้กำชับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอำเภอและเทศบาลเมืองพัทลุงเฝ้าระวังน้ำหลากดินถล่มในพื้นที่เสี่ยงติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ที่ฝนตกสะสมมากกว่า 90 มิลลิเมตรในช่วง 24 ชั่วโมงและพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมอยู่เป็นประจำนะคะนอกจากนั้นค่ะเตรียมแผนรับสถานการณ์น้ำหลากเตรียมความพร้อมบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือรวมถึงความพร้อมของระบบสื่อสารสำรองเพื่อบูรณาการความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนได้อย่างทันท่วงทีค่ะ